สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือ ขนมจีนน้ำยากะทิปลานิล ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ ปลานิลซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วเราเรานำมาทำความสะอาดอีกครั้ง ตะไคร้ซอย ข่าซอย กระชาย ใบมะกรูด แล้วก็พริกแห้งค่ะ พริกแกงเราใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ วันนี้เราใช้กะทิแบบเป็นขวดนะคะ เตรียมวัตถุดิบครบแล้ว เราเข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องต้มสมุนไพรกับปลาก่อน ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วใส่พริกแห้งค่ะ สำหรับบางท่านอาจไม่ต้องใช้สมุนไพรก็ได้นะคะ ใช้เป็นพริกแกงแล้วเอาไปตำกับปลาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตะไคร้ซอย ข่า ใส่กระชาย ใบมะกรูด จากนั้นรอให้น้ำเดือดอีกครั้งค่ะ พอน้ำเดือดอีกครั้ง ให้ใส่ปลานิลลงไป จากนั้นให้ปิดฝาไว้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ต้มให้ปลาเปื่อยเลยนะคะ เปิดฝาแล้วช้อนเอาปลานิลไปแกะเอาเนื้อค่ะ รอให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นให้แกะเอาแต่เนื้อปลาค่ะ ระวังนะคะ อย่าเอาก้างนะคะ เดี๋ยวมันตามคอ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ ได้เนื้อปลาแล้ว เราก็จะนำไปลงเครื่องปั่น หรือถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถเอาไปตำได้นะคะ เอาลงเครื่องปั่นค่ะ แล้วใส่สมุนไพรที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ เอามาใส่เครื่องปั่นแล้วปั่นด้วยกันค่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายๆ ปิดฝาแล้วปั่นเลยค่ะ สำหรับความละเอียดของเนื้อปลาแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำยาค่ะ ใส่กะทิลงไปในหม้อ ใส่พริกแกงแล้วผัดให้กะทิแตกมันนะคะ วิธีสังเกตว่ากะทิแตกมันหรือยัง ให้ดูตรงขอบหม้อขอบกระทะนะคะ จะเป็นน้ำมันใสๆค่ะ สำหรับการผัดเครื่องแกงก็จะช่วยให้สีและกลิ่นหอมของเครื่องแกงออกมานะคะ พอกะทิแตกมันให้ใส่หางกะทิ หรือใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ จากนั้นรอให้กะทิเดือดค่ะ แล้วใส่ปลาที่เราปั่นไว้ลงไปค่ะ ตักน้ำล้างเครื่องปั่นเลยนะคะ ความอร่อยจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ น้ำยาเดือดอีกครั้งให้ใส่ใบมะกรูดลงไป จากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ หลังจากนั้นรอให้ลูกชิ้นปลาสุกนะคะ ลูกชิ้นปลาสุกแล้วจะลอยฟูขึ้นมาเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบคลิปอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ขนมจีนน้ำยากะทิปลานิลพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ